เรื่องจริงใบเตยอาสยามระแวงมากนะครับระแวงคนนี้มากเพราะว่าเขาโสดนะครับคนถัดไปครับน้องกิ๊กสิรินภานะครับ น้องกิ๊กครับผมขอฟังสดๆท่อนเมื่อกี้อีกสักตรงเนื้อชีวียังไงครับขอสักนิดนะครับขอท่อนสองนิดนึงครับท่อนสอง ท่อนสองให้ฟังอีกนิดนึง ยังไง เริ่มท่อนเลย
ท่อนนี้เป็นท่อนเด็ดค่ะท่อนที่สอง เราคือลูกมสท ก่อให้กล้า อีกความรู้คู่จรรยาบรรณ มั่นวิธี ตักและศิลป์นิเทศศาสตร์ เหนือชีวี วันและปีผ่านพ้น ไม่สั่นคลอน เราจะไม่สั่นคลอนเลยนะคะ
ผมคิดว่าตรงท่อนนี้นะครับคุณโกศลนี่หลั่งน้ำตาไปด้วยเขียนไปด้วย นะครับเพราะคุณโกศลซึ้งมาก